ถอยไปอีกนิดนึง เออพอดีกันโอเคค่ะหนึ่งสอง คุณพี่พนมมือด้วยค่ะ
หลวงพ่อครับจากที่มีดาราสาวเนี่ยออกมาเต้นตามจังหวะพระมหาจักรวาลแปดทิศเนี่ยหลวงพ่อมองดูแล้วว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนแล้วหลวงพ่อมีความรู้สึกยังไง
ถ้าเขาเต้นแล้วทำให้กระเตื้องขึ้น ช่วงนี้แล้วมาก็บอกเป็นขาลง ถ้าอะไรจะพดุงเขาขึ้นมา ยกเขาขึ้นมา อัปเดตเขาขึ้นมา เขาก็หาทางทำ ถ้า ทำแล้วมันเกิดได้ผล หายซึมเศร้า ก็ไม่น่าจะเป็นเสียหายอะไร เพราะว่า เต้นไปตามจังหวะเสียงสวด เอาเสียงสวดมาเป็นจังหวะ เผื่อมันเป็นอะไรบันเทิงบำบัด ที่เขาเคยเป็นมาก่อน ก็น่าจะอนุโลมนะ แต่ถ้าเขา เอามาเล่นล้อเลียนแบบ เอาสนุกเป็นหลัก แต่ถ้าเขาเอา บำบัดเป็นหลัก อะไรเขาว่าคนบางทีเครียดทุกข์ ก็ไปร้องเพลงดังๆว่าสุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม ไอ้พวกนี้มันก็ เนื้อเพลงเนี่ย บางทีมันก็ช่วย สมัยก่อน เวลาคนเป็นทุกข์ในโบสถ์ในอะไรเนี่ย เขาจะมีเครื่องที่พาดลาตะโพนเป็นเครื่องดนตรีกล่อมใจซัวอู้ซออู้อะไรพวกเนี้ย ปรับสภาพจิต แล้วค่อยมารับคำสอน ก็เคยทำกันมาก่อน นั้นน้องคนนี้แก เอาละ เผื่อใครแนะนำ อาจจะคลายได้ ดีกว่าไปนั่งเศร้า ไปนั่งซึม เอาความรื่นเริงบันเทิงมาบำบัด แต่ต้องดูกาลเทศะนะ ไม่ใช่ไปเที่ยวร้องทั่วมั่วไปหมด ต้องดูสถานที่ กาลเทศะเวลา ควรจะเต้นทางไหนจะร้องเมื่อไหร่ ก็ดูด้วยแล้วกัน แล้วก็ ขอคนให้สติหน่อย อย่าให้เลยเถิด อย่ามีเรื่องรามกเข้ามาปนเปก็แล้วกัน ก็ขอให้น้องหายเร็วๆนะ